สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสวัสดีค่ะมื้อนี้กระถินน้อยสิพามาปอกทุเรียน ผ่าทุเรียนนะพี่น้องได้เวลาแล้วนะครับ ทุเรียนบ่าวโทนส่งมาให้กระถินน้อยนี่มีแต่หน่วยงามๆส่งมาแบบนี้สองลูกเลยนะคะ อีกลูกนึงขังไว้ในกล่องก่อนนะคะ ยังไม่สุกนะคะ แล้วก็ก่อนที่จะผ่านะคะ เราก็จะมาพามาดูคลิปพยาบาลนะคะพี่น้องคลิปพยาบาลกับทุเรียน นี่คลิปพยาบาลนะคะ พี่น้องตอนที่กระถินทำสามเหลี่ยม แล้วก็ไปเอาคลิปพยาบาลมา เกะไอปักทุเรียนไว้นะคะ ก็เลยเป็นที่มาที่ไปของคลิปพยาบาลกับทุเรียนนะคะพี่น้องนี่เว้ยกระถินปาดไว้สามเหลี่ยมไว้แต่ว่านี่พี่น้องเนื้อเหลืององต้อง จะลองดู จะลองดูอันนึงก่อนนะคะพี่น้องเพราะว่ากลิ่นมันเริ่มหอมแล้ว แต่ว่ามันเป็นชะนี มันเป็นชะนีเราก็ไม่รู้ว่าถ้ากรอบนอกนุ่มในน่ะมันจะอร่อยไหมหรือว่ายังไงเราจะกระถินจะให้ดูรอนหนึ่งก่อนนะว่ายังไงนะ จะให้ดูแค่รอนหนึ่งเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นยังไงเราก็จะได้เหลือ สี่รอนไว้ยังวันอื่นนะจ๊ะพี่น้อง แต่ตรงนี้เนี่ยมันไม่ไหวมันหอมมันอดใจบ่ได้ข่อยก็บ่เป็นตะนอนตะอยู่บ่เป็นเป็นทุกข์เป็นกระวนกระวายถ้าบ่ได้ปาดพี่น้องเอ้ยเอา เอาอันนึงก่อน อืม ขอบคุณหลายๆเด้อบ่าวโทนเด้อ อันนี้ชะนีไข่นะพี่น้อง ชะนีไข่ไม่ได้มีง่ายๆนะทุกวันนี้หายากอยู่เด้ออันนี้ชะนีไข่ จากสวนระยองเลยนะคะพี่น้องของหายากนะคะ ผู้ใดต้องการกระทักไปหาบ่าวโทนเด้อเพจบ่าวโทนสิปักมาให้ทั้งๆพี่น้อง ชะนีไข่นะคะ หากินยากค่ะพี่น้อง เนื้อเหลืององต้องแบบดี เหลืองขันเหลืองว่าสิว่าเหลืองหยังมะเหลืองอุ้ยหุยบ่ เหลืองอุ้ยหุยนะคะแดงอ่องต้องเออขันเหลืองต้องเหลืองอุ้ยหุยนะคะพี่น้องอืมเห็นบ่เสียงกระถินน่ะใสแล้วนะพี่น้องนั่นบ่งบอกว่า เฮ้ยจะกินทุเรียนได้แล้ว อะไรอย่างนี้ เสียงใสเริ่มแบบว่า เออ เป็นมิตรหมายอันดีว่า เธอกินทุเรียนได้แล้วนะกระถิน <laughs> อ่ะเสียวอันเบิ่งในหนึ่งก่อนนะพี่น้องว่ามันเป็นจังใด อุ้ยเขากระปาดงามแต่พี่น้อง ผู้ชำนาญการพิเศษเรื่องปาดทุเรียนจริงๆด้วยยังว่าได้ปาดดูหลายยังว่าพี่น้องขอบคุณได้หลายเด้อบ่าวโทนเด้อกระถินสิเอาเอารอดหนึ่งก่อนเด้อพี่น้อง อืม เออเอาถุงมือใส่นี่ถุงมือกับแต่สิตนสาดถุงมือของพี่น้องเอาไปแต่ใส่ไมโครเวฟบางเทีก็ลวกมือพี่ยังว่าบ่ได้พาง่ายเด้อค่ะแต่สัมผัสน้ำกับถุงมือเออตัวนี้ไข่แน่แต่ว่ากระดำปีปีกระสร้างผมว่าเอ้าคือสิไปใส่ฝั่งนี้ <laughs> เอาใส่ฝั่งนี้นะพี่น้องอ่ะอันนี้อย่าลืมนะทุกคนว่ามันเป็นชะนีไข่นะจ๊ะพี่น้องชะนีไข่เราจะพาดูเนื้อชะนีไข่ว่ามันจะแตกต่างจากหมอนทองแบบไหนยังไงนะคะ เนื้อจะพอดีหรือไม่นะคะ พี่น้อง อุ้ยขอเช็ดคือเมขาเมขาเขาได้สิแล้วเขาสามารถจับไปนี่ได้บ่ได้ดอกมือของบ่แข็งก็ต้องเฮ็ดคือเก่านี่แหละอ่ะผ่าหลังเหมือนเดิม อืมพี่น้องเริ่มปุ๊บวับ อือหือกลิ่นออกแล้ว อืม พี่น้องจ๋า พี่น้องจ๋ามาดูแท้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  อุ้ยพี่น้องโอ้โหโอ้โหโอ้โหเนื้อกำลังพอดีเลย เนื้อกำลังพอดีว่าเสียไว้ตัวนั้นบ่เดี๋ยวไว้ละลาบานนี่พี่น้องเบิ้ง โอ้โหพี่น้องอุ้ย อือหืออือหือขนาดคอยตันดังนะเนี่ยเขาก็ยังได้กินแบบหอมหวนเขาจะพาดูข้างในนะพี่น้องความเป็นชะนีไข่นะเขาจะมีความ อ่า อ่าเอิ้นมาจังไหนล่ะ อัน เหนียวนุ่มชะนีไข่มันจะเป็นเนื้อเหนียวนุ่มเด้อพี่น้องเนื้อกำลังพอดี ต้องกินสุกๆได้ชะนีไข่มันจังแซ่บพี่น้อง เนี่ยพี่น้อง อุ้ยเนื้อเหนียวนุ่มจะเป็นอย่างนี้เลยนะชะนีไข่เขาจะเม็ดใหญ่อย่างนี้แหละพี่น้องแต่ว่าเหนียวนุ่มเนี่ยเนี่ยจะเบิ่งเอา อุ้ยอุ้ยอุ้ยข้อยก็สิกินนี่ดอกจังหน่อยคือสิบ่เป็นหยังหรอกเนาะพี่น้องลองกินนิดนึงว่ามันจะไงจะได้พูดถึงความ อ่าของเนื้อ อืมพี่น้อง อืม หอม เนียน ละมุนมากนึกถึงสมัยตะกี้บ่ที่เขาบ่มีเงินซื้อตะกี้มันมีทุเรียนมันจะมีแต่หมอนไอ้ไม่ชะนี ที่ที่เราซื้ออยู่ตามตลาดนัดบ้านเราตาม ร้านค้าบ้านเราสมัยแต่ก่อนบกโง่บกกันน้อยๆนะพี่น้องกินไออย่างนั้นมาเลยแต่อันนี้มันจะอร่อยกว่าเพราะว่าเป็นทุเรียน ชะนีไข่แบบแบบดีแบบเกรดเอ อืม อืมก็จะนุ่มพี่น้อง อืม เขาต้องระงับสติอารมณ์เจ้าของไว้ แกจะกินหลายไปกว่านี้มันสิพิษกับบุญมันสิไข่บ่เศร้าเศร้าเด้ออือพี่น้อง อืม มันอันนี้จริงๆจะดูผิวมันเนี่ยมันเนียนนุ่มนะอืมดู เนียนนุ่มแบบอือ หอมจริงๆพี่น้องคนละแบบกับหมอนทองหมอนทองมันจะเป็น มันหวานมัน กรอบนุ่มนอกในมันบ่ล่ะโอ้กรอบนุ่มนอกในกรอบนอกนุ่มในแต่อันนี้มันจะหวานละมุน เหนียวนุ่ม อืม สรุปแล้วแซ่บคนละแบบพี่น้องอันนี้แซ่บแซ่บอือผ่าให้หมดบานเนี่ย เดี๋ยวผ่าแล้วก็สิยากสิได้กินอีก หรือสิเอาไปใส่ตู้เย็นไว้เป็นหน่วย เอาผ่าอีกจักร่อนเออ หรือสิจังใด ผ่ากะสิมื้อแลงนะมื้ออื่นเช้าส่วงไข่ก็จังสิกินอีกใส่ตู้เย็นไว้ อัน อัดกินผู้เดียว เพราะว่าส่วงไข่มันอยากได้พี่น้องส่วงไข่มันอยากนั่นอยากนี่เด้ อืม เอาทีละพู โอ้ยตัวนี้ข่อยกับเลิกไปทั้งปุ่นโพด ความเว้าละว่าชำนาญการ ข้าตะเว้า เลยเปิ้น เปิ้นไปหน่อยนึงอืมบ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะอืม อึบ ข้าตะเว้าอีหลีนั่นล่ะ คนเฮามันมาหยังยังมักเว้าแท้ เบิ่งหันสองสามมื้อเพิ่นเว้าบ่ได้ติล่ะพี่น้องเพิ่นสิเป็นแนวใหม่ ไข่กะย้านเจ้าของตุยพี่น้องเพราะว่า แบบมันช่วงนี้แล้วก็ยารักษามันก็ไม่ค่อยเข้าถึงอะไรอย่างนี้ไงแล้วมันเป็นไวรัสที่แบบคนเขาก็เป็นกันเยอะแล้วก็แบบ โอ้ยย่านนะนะพี่น้องแล้วแล้วเรามีโรคประจำตัวไงเราก็กลัว ย่านเจ้าของตุยว่าสั่นย่ำย่ำแรงมากกับเมื่อยแน่นหน้าอกแน่นหัวใจนึกในใจอุ้ยเขาสิปั๊มบ่หรือจังใด <laughs> ผุนเด้สั่งนั่นสั่งนี่ไว้ผุนเด้พี่น้อง อืม อืมอีกรอบนึงดู อืม แท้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  แท้แท้แท้โอ้ยมีความสุขอีหลีพี่น้องปอกทุเรียนกับหาเห็ดเด้อความสุขนี่สองอย่างโอ้ยมันแบบไม่ได้นั่นเลยมันมาแล้วพี่น้องมาแล้วโอ้ยนะจ๊ะนะจ๊ะ โอ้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 ยแบบพอดีเลยพี่น้องอุ้ยเหลืองอลามงามตา พี่ลาวัน นะจ๊ะพี่น้องสวยงาม แต่อันนี้เนี่ยสิทำลึกไป ทีนี้เราจะผ่าแบบ คงต้องผ่าหมดนั่นแหละ หรือไม่หมดเอาเอา ผ่าอีกรอบนึงเพราะว่ามันได้เปะเติบแตกแล้วอันนี้ก็จะใส่ตู้เย็นไว้ครึ่งนึงแบบไม่ต้องผ่า นะจ๊ะพี่น้องเอาไว้ให้แม่ให้แม่มาทานกินท่าน เพราะว่ายายหนอมสิมาหากระถินหน่อยไม่ได้สิบหา จะพาลูกฉัน ลูกเธอลูกเรามาเจอกัน พี่น้องถ้าเบิงเด้อนี่สิบหาพาลูกฉันแนวใดลูกฉันก็คือกระถินน้อยแม่สิพาลูกลูกเธอก็คือลูกพ่อเลี้ยง แล้วก็ลูกเราก็คือลูกแม่ข่อยก็ลูกพ่อเลี้ยงก็เป็นลูกฉันลูกเธอลูกเราเราจะมาเจอกันวันที่สิบห้านะจ๊ะพี่น้องกระถินสิเอาเครื่องนี่ ใส่ตู้เย็นไว้ให้แม่แบบบ่ทันได้ปอกแต่ว่าตอนนี้ก็สิปอกไว้ก่อนเพราะว่ามันได้สูดแล้วนะ อืม อ่าเอออันนี้ไว้ให้แม่แบบ ไม่ได้แตะต้องเลยนะมีคนแนะนำบอกว่าเอาใส่ตู้เย็นไว้ไม่ต้องทำอะไรมันอยู่ได้หลายอาทิตย์เลยกระถินน้อยมาสั่นขอบคุณได้หลายเด้อ เนี่ยนี่ก็พอให้เป็นการเสียหาย อืม มันเป็นกลิ่นอายความตะกี้นะพี่น้องความ อืมจักขอสิเป็นจังใดความสมัยตะกี้ของบ้านเฮาเฮาบ่มีบักทุเรียนหลายเด้เนาะเฮาก็สิได้กินแต่ชะนีไข่ตะกี้คันไผได้กินบักทุเรียนตะกี้เนี่ยแม่นมัน สุดยอดครับตะกี้ เดี๋ยวนี้เข้าถึงทุกคน แต่ก่อนนั่นกันบักทุเรียนไว้น้อยๆเองเด้พี่น้อง แต่บ่ต้องเปิ้นบ่ต้องย่านมันเปิ้นใส่ขาข่อยเด้อให้ข่อยย่านผู้เดียวก็พอ แท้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 พี่น้องอู้หูอู้หู อู้หูอู้หู อู้หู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 พี่น้องเพี้ย เพี้ย เนี่ยปกติเมื่อวานน่ะตอนเจาะมันมันมีกลิ่นแล้วนะแต่กระถินไม่สบายเนาะแล้วอีกอย่าง อ่าขอยแต่อยากให้มันสุกแห้งๆเพราะว่าชะนีมันต้องกินตอนสุกมากๆมันจะได้เนียนนุ่มถ้าเรากินแบบกรอบนอกนุ่มในเหมือนหมอนทองมันโมเมนแนวเขามันโอ้อีละอีละ โอ้โอ้ยนี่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  เนี่ยอันนี้สามภูเหลืออีกสองนะคะพี่น้องนี่ แบบได้หลายเลยเนี่ยแบบได้หลายนะคะยังไม่ได้ปอกเบิด ทุเรียนของบ่าวโทนเด้อพี่น้องเพิ่นส่งมาให้กฐินกินเอ้กินฟรีสองหน่วยพี่น้องขอบคุณได้หลายเด้อขอบคุณขอบคุณขอบคุณบ่าวโทนได้หลายนึกถึงพี่กฐินความจริงกะเป็น เอฟ ซี กันมาตั้งแต่โดนแล้วตั้งแต่อยู่ TikTok เนาะบ่าวโทนเพิ่นก็อยู่ TikTok กฐินก็อยู่ TikTok แต่กี้บัดนี้พอดีเพิ่นมาเล่น Facebook เพิ่นก็ทักถามพี่กฐินหลังบ้านนั่นล่ะพี่เฮ็ดจังไดแบบนี้แบบนี้กฐินก็บอกกันแนะนำเพิ่นไปเนาะการสร้างรายได้จังซั่นจังซี่เพิ่นก็คงสิคิดคิดว่า เออเฮาได้มีการบอกกันการนั่นการนี่น้ำใจเพิ่นก็เม็ดเลยมาตอบแทนกฐินในสิ่งที่กฐินเคยบอกเพิ่นจังซั่นจังซี่นะพี่น้องก็เลยเป็นน้ำใจจากเพิ่น นะคะเพิ่นก็ส่งมังคุดมากกฐินก็ส่งทุสั่งทุเรียนกลับไปบัดเพิ่นก็ส่งอันนี้มาบัดนี้ข่อยก็สิได้สั่งอันอื่นเด้อคิดเบิ่งก่อนว่าสิกินหยังเอาม่วนนี่มันเบิดก่อนจังซี่นะพี่น้องน้ำใจมันต้องมีต่อกัน นะคะอย่าลืมเด้อบ่าวโทนเพจข้างบนนะพี่น้องผู้ใดต้องการโทร บ่แม่นโทรไปกดคำว่าบ่าวโทนไปหาเพิ่นโลดไปสั่งได้นะพี่น้องชะนีไข่มันบ่ได้มีบ่อยๆแล้วก็ เนื้อดีมากนะคะพี่น้อง โอเคเด้อ นี่จะเบิ่งความละเมียนละมุนนุ่มนุ่มของเขา เหลืองอลามงามวิไล นี่จะเบิ่งความละเอียดอ่อนนี่บ่ติดมือเด้นี่ต่อให้เหลืองนุ่มนี่ไม่ติดมือนะเห็นไหมเนี่ยไม่มีติดมือไม่มีแบบเนี่ยเห็นไหมถ้าปกติมันทำไมมันเละมันจะติดมือมาล่ะพี่น้องอันนี้ไม่ติดมือ หี